ดวงประจำสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับสัปดาห์นี้ก็กินเวลาตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 มิถุนายน 2564 ครับสัปดาห์นี้ไพ่ใบแรกที่คนเกิดวันพุธได้ในแง่ของการงานเรื่องทั่วไปเนี่ยได้ไพ่ ราชินีถ้วยนะครับสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าอารมณ์เป็นใหญ่เลยครับแต่เป็นอารมณ์ในด้านบวกนะ คือคิดว่าจะทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเนี่ยปล่อยไปตามหัวใจได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยมันก็ควรจะละเอียดรอบคอบขึ้นด้วยนะครับหรือบางคนจะไปเจองานที่มันค่อนข้างใช้ความละเอียดใช้ความรอบคอบนิดนึงนะครับต้องฝึกทำใจให้สงบขึ้นอีกหน่อยนึงบางคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมเรียนรู้จิตใจพัฒนาตัวเองนะครับแต่สัปดาห์นี้นะบอกเลยว่าดวงชะตาด้านผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยจะดูแลคุณดีขึ้นให้โชคกับคุณมากขึ้นให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานออฟฟิศนะครับในแง่ของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะให้ความเมตตาคุณมากขึ้นนะครับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพุธต้องบอกด้วยว่าโชคลาภอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะมาจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าจะได้รับการอุปถัมภ์การดูแลที่ดีจากแม่จากภรรยาจากลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณดีมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่เหมือนคิดอะไรแล้วเซนส์แม่น สังหรณ์อะไรแล้วแม่นนะครับสามารถเชื่อและปฏิบัติตามสัญชาตญาณของตัวเองไปได้เลยเนาะบางคนอาจจะยุ่งในเรื่องราวของลูกดูแลลูกอะไรมากเป็นปกติอะไรเงี้ยสำหรับท่านที่เกิดวันพุธหรือว่าลูกเนี่ยมีเรื่องราวจุกจิกเข้ามาทำให้เราต้องไปดูแลไปแสดงความรักความเป็นแม่กับเขานะครับ โหในแง่ของการเงินสัปดาห์นี้ได้ไพ่ราชินี2ใบเลยนะคนที่เกิดวันพุธในแง่ของการเงินราชินีดาบนะครับการเงินยังค่อนข้างจะไปได้ไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับติดปัญหากระจุกกระจิกฝืดเคืองมีรายจ่ายที่มันค่อนข้างจะเป็นฟิกคอร์สเข้ามารออยู่นะครับทำให้คุณใช้เงินได้ไม่คล่องมือบางคนอาจจะเสียเงินเพราะคู่ครองหรือลูกน้องหรือบริวารนะถ้าดูรวม2ใบนี้เป็นไพ่แม่ทั้งคู่เพราะฉะนั้นอาจจะเสียเงินในเรื่องของสุขภาพของลูกการเรียนรองเท้าอะไรลูกอย่างเงี้ยจะเสียเงินกับเรื่องพวกนี้เสื้อผ้ารองเท้าลูกอย่างนี้ก็ได้หนังสือเรียนอาจจะต้องเริ่มซื้อสัปดาห์นี้แล้วก็ได้นะครับความรู้สึกของคุณในสัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกว่าเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันจำเป็นต้องอยู่ในช่วงที่ประหยัดมัธยัสถ์แล้วนะครับแล้วก็ มันอาจจะจำเป็นต้องที่จะใจแข็งกับตัวเองที่จะไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็ต้อง ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยทิ้งไปนะครับ วันพุธการเงินยังไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะครับ ความรักโอ้โหได้ไพ่ 2ใบหลังเนี่ยได้ไพ่ดาบทั้งนั้นเลยอะนะครับความรักอัศวินดาบคนโสดนะดูไพ่แล้วรู้สึกไปพร้อมๆกันนะครับคนโสดเนี่ยถ้าคุณไปตามจีบใครอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอคู่แข่งหรือว่าเจอศัตรูหัวใจมา เหมือนมาแย่งกันแข่งแย่งกันจีบอะไรเงี้ยมองในมุมกลับกันนะตัวคุณอะเจอคนที่มันตื้อมากๆตื้อแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าน่ารำคาญเข้ามาจีบคุณเข้ามาพัวพันกับคุณคุณก็ไม่ได้ชอบเขาอะแต่มันตื้อเหลือเกินมันน่ารำคาญเหลือเกินนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือที่ดูมาก็คือคนรักเก่าแฟนเก่านะครับหรือคนที่เคยคุยด้วยเคยหยอดเคยเป็นกิ๊กอะไรเงี้ยกลับมาสร้างปัญหาให้นะครับอันนี้รวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะเรื่องของการคนรักเก่าอะไรเงี้ยพวกแฟนเก่ากลับมาสร้างปัญหาให้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วตรงๆเลยนะระวังเรื่องของการใจร้อนการมีปากมีเสียงการกระทบกระทั่งมีปัญหากันในครอบครัวนะครับถ้าเราเป็นคนร้อนอยู่แล้วเนี่ยพยายามเตือนตัวเองให้เย็นลงหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งร้อนมาเนี่ยเราอย่าไปร้อนตามนิ่งไว้ก่อนรอจังหวะรอโอกาสมีสติรู้ว่าตัวเองกำลังร้อนอยู่แล้วเดี๋ยวความรักเนี่ยพอผ่านสัปดาห์นี้ไปเชื่อว่ามันน่าจะราบรื่นมากขึ้นสัปดาห์นี้อย่าใจร้อนตามไพ่เด็ดขาดหรือว่าอย่าไปใช้วาจาอะไรที่มันเชื่อเฉือนมากนักเพราะว่า เกณฑ์ชะตาความรักเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันอยู่นะครับเอาแต่พอดีตั้งสติใช้เหตุใช้ผลคุยกันถ้ารู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ขึ้นแล้วหรือว่าใจร้อนแล้วเนี่ยขอให้ปลีกตัวแยกออกไปก่อนที่จะทำให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับอ่ะสัปดาห์นี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธทุกท่านโชคดีครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ